ตอน โรคจอประสาทตาเสื่อม
Monster kill. Kill.
รูปไหนดีนะ แก อันนี้หน่อย
อะไรอีกล่ะ
มาเลือกรูปหน่อย
ไหน
ฉันชอบรูปนี้อ่ะแกว่าสวยไหม
ไหนดูสิ
นี่ไง
ไม่อ่ะฉันชอบรูปนี้ของแกมากกว่า ดูสวยกว่าเยอะเลย
อืมฉันว่ามันเบี้ยวไปนะ
ไหนเอามาดูสิ ไหนเบี้ยวไม่เห็นจะเบี้ยวเลยออกจะสวย
โอ้ยแก
แกมองดีๆอะมองดี
ฉันว่ามันเบี้ยวเนี่ยมันเบี้ยว มันเบี้ยวไปนะ
ๆไหนดูสิ รูปแกหรือหน้าแกที่เบี้ยว
มันเบี้ยวจริงๆ เข้าไปดูข้างในก็ได้หรือว่าตรงนี้มันมืดไปวะ
มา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 ฉันละปวดหัวแกจริงเลย เรื่องรูปรูปเดียวเนี่ยนะ
เออนี่ไงนี่ไง
ไหนไหนดูซิไหนเบี้ยวไหนเบี้ยวอ่ะไหนเบี้ยว
ฉันจะเอาลงวันนี้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงมันมันมันเอียงไปทางซ้ายนิดนึงอ่ะ
มันก็ไม่ได้เบี้ยวแก รูปมันก็ตรงอ่ะ ชัดด้วย
อุ้ยมันเบี้ยวจริงๆนะเนี่ยเบี้ยวไปทางซ้ายด้วย
ไหนก็ฉันบอกว่าไม่ได้เบี้ยวเนี่ยแกดูสิเนี่ยเนี่ย มันเบี้ยวตรงไหน
เบี้ยว ขอตรงๆเนี่ยขอตรงก็เบี้ยวเนี่ย
งั้นแกลุกมากับฉันเลยไหม
ไปไหน
มาดูเสาเลยไหม ดูว่ามันชัดไหมมันเบี้ยวไหมมันเอียงไหมถ้าเสาเบี้ยวเสาเอียงเนี่ยฉันว่าจอประสาทตาแกเสื่อมแล้วล่ะ
เสาไหนเสาบ้านเนี่ยนะ
นี่มาดูลุก ถ้าเสาเอียงบ้านก็จะพังแล้วจ้าเร็วๆ
โหยมันมันเอียงจริงๆนะ
อย่านั่งบนอยู่บอกให้มา มามาจะตามฉันมานี่เลยมาอ่ะดูค่ะดูดูซิว่าเนี่ยมันตรงมันชัดไหม
ตรง
ตรงอะไรคะตรง
อันเนี้ยตรง
ไม่ใช่หุ่นฉัน ฉันให้แกดูนี่
ไหนอ่ะ
ดูสิว่ามันตรงมันชัดไหมนี่บ้านนะแกบ้าน
มันมัว
แล้วมันตรงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเอียงเอียงซ้าย
ไม่ชัดด้วย
เฮ้ย เดี๋ยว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  เออว่ะ มันมัวแล้วมันก็เนี่ย ยืนตรงก่อน เอ๊ะ เออว่ะ
อืม
ทำไงดีอะ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าทั้งมัวแล้วก็ทั้งเอียงขนาดนี้ ทั้งๆที่มันเป็นเอ่อฝาผนังบ้านนะคะ ไปเดี๋ยวฉันพาแกไปหาหมอที่โรงพยาบาลอบจภูเก็ตไป
จริงอ่ะ
ไปค่ะ ต้องไปแล้วค่ะ เพราะถ้าเกิดว่ามองแบบนูนๆแล้วแบนได้เนี่ย ไม่โอเคแล้วต้องปรึกษาหมอไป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 เดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่
เฮ้ย ฟองน้ำเปล่า ฟองน้ำเปล่า
ไม่ใช่
โรคจอประสาทตาเสื่อม โดยส่วนมากผู้ที่มาพบแพทย์มักมาด้วยอาการตามัว เห็นเงาหรือจุดดำลอยไปมา หรือเห็นแสงแวบคล้ายฟ้าแลบ ซึ่งเป็นอาการเตือนว่าจอประสาทตาของคุณอาจมีปัญหา แต่ความจริงคือความเสียหายของจอประสาทตาอาจเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ โดยไม่มีอาการใดๆเลย ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดอย่างน้อยควรได้รับการตรวจตาจากจักษุแพทย์ปีละครั้ง โดยเฉพาะหากคุณเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ซึ่งได้แก่ผู้ที่มีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นโรคจอตา ผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ที่มีสายตาสั้นมาก ตั้งแต่ หกร้อย ขึ้นไป รวมถึงผู้ที่เคยทำเลสิกมาก่อน บุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ ควรได้รับการตรวจจอประสาทตาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรเพิกเฉยนิ่งนอนใจ สำหรับผู้ที่มีอาการดังกล่าวของโรคจอประสาทตาเสื่อม ควรไปพบจักษุแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา
วันนี้ก็มาคุยถึงเรื่องจอประสาทตาเสื่อมนะคะ จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเป็นโรคของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งพบ ในอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ หรือมาด้วย ตามัวแบบจุดตรงกลางหายไปหรือมีภาพบิดเบี้ยวนะคะ ซึ่งจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยค่ะจะมีแบ่งด้วยกันอยู่ สอง ชนิดหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง จอประสาทตาเสื่อมแบบแห้งนะคะ พบได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้นะคะ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกนะคะ แบบแห้งกับแบบเปียกต่างกันยังไงนะคะ จอประสาทตาเสื่อมแบบแห้งนะคะ เป็นจอประสาทตาเสื่อมที่พบได้มากกว่านะคะ เกิดจากการสะสมของเสียอยู่ภายใต้ชั้นของจอประสาทตานะคะ คนไข้ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการใดๆนะคะ ยกเว้นมีความเสื่อมมากจนจุดรับภาพตรงกลางเนี่ยบางลงนะคะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการตามัวได้ ซึ่งโรคพวกนี้สามารถป้องกันและรักษาได้ด้วยการ หนึ่ง ใส่แว่นกันแดดค่ะ จะช่วยป้องกันไม่ให้ ยู วี เนี่ยไปทำลายกับเซลล์จอประสาทตานะคะ สอง คือการงดสูบบุหรี่นะคะ ซึ่งตัวบุหรี่เนี่ยจะไปกระตุ้นให้จอประสาทตาเสื่อมได้ง่ายนะคะ สาม คือกินผักผลไม้ในกลุ่มพวกบำรุงจอประสาทตา เช่นพวกลูเทอีน ซีเอแซนทีน เบต้าแคโรทีนนะคะ ซึ่งพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มพวกเบอร์รี่ต่างๆ หรือพวกผลไม้บางอย่างนะคะ พวกแครอทเป็นผัก ที่มีพวกสารอาหารกลุ่มนี้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็หมั่นตรวจตานะคะ ประจำปีปีละหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะคนไข้ที่มีญาติพี่น้องสายตรงเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ส่วนจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกนะคะ ซึ่งพบได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงพบไม่มากนะคะ แต่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้แย่ลงนะคะ ก็คือจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกนะ เกิดจากเส้นเลือดที่งอกผิดปกติในจอประสาทตานะคะ ทำให้มีการรั่วซึมของน้ำใต้จอประสาทตา หรือมีเลือดออกที่จอประสาทตาได้นะคะ ตรงจุดตรงกลางที่รับทราบชัดที่สุดนะคะ เรียกว่าจุดแมคคูลานะคะ ซึ่งจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกเนี่ย คนไข้จะมาหาคุณหมอด้วยอาการภาพบิดเบี้ยวนะคะ ตามัวเป็นจุดดำๆอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยสามารถรักษาได้นะคะ ด้วยการฉีดยาเข้าในจอประสาทตานะคะ ซึ่งยานี้เนี่ยจะไปยับยั้งเส้นเลือดที่ผิดปกติในจอประสาทตาได้นะคะ หรือเอ่อบางคนนะคะ คุณหมอจะแนะนำให้ยิงเลเซอร์นะคะ มีแบบยิงเลเซอร์เย็นนะคะ ซึ่งจะฉีดยาเข้าไปแล้วก็ไปจับกับเส้นเลือดที่งอกผิดปกติ และใช้เลเซอร์เย็นในการรักษาตรงเฉพาะจุดกับเส้นเลือดที่งอกผิดปกตินั้นนะคะ ซึ่งสองวิธีนี้เนี่ยสามารถรักษาร่วมกันได้
ตกใจหมดเลย
ดีนะวันนี้โรงพยาบาลอบจคนไม่เยอะ
นึกว่า นึกว่าเป็น จอประสาทตาเสื่อมซะแล้ว แค่สายตาสั้นเอง
ไหนดูซิ ดีนะไม่เป็นโรคประสาท
แหม จอประสาทตาจ้าไม่ใช่ประสาท
เอาเหรออุ๊ยจำผิด
โอ้
เนี่ย
จำ
แล้วแกนะก็ต้องเลิกเล่นมือถือตอนกลางคืนเลิกใช้มือถือในที่แสงน้อยเลิกส่องผู้ชายสักทีได้ไหมตอนกลางค่ำตอนกลางคืนทำไมไม่หลับไม่นอน
มันคือชีวิตประจำวัน
งั้นก็สายตาสั้นต่อไปจ้ะ
โอ้ก็ยังดีวะสายตาสั้น
อีกหน่อยก็จอประสาทตาไม่น่าจะเสื่อมแล้วแหละ ก็ต้องกลับไปหาหมอที่โรงพยาบาลอบจภูเก็ตอีกรอบแน่
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวตาฉันไม่สวยขึ้นมา
เอาถ้าตาบอดขึ้นมาผู้ชายก็ไม่เอานะจ๊ะ
เออว่ะเนาะ ทำไงดีวะ
ก็ต้องดูแลรักษาตา ดูแลทานอาหารบำรุงตาใช้สายตาพักผ่อนสายตาให้มัน balance กับที่คุณหมอสั่งสิ
ต้องอย่ามองหรือว่าอย่าดูโทรศัพท์ในที่มืด แต่ว่าเวลานอนอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะฉันก็ชอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็แบบ เลื่อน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 ก็ดูอ่ะ
อืมดีจ้ะ
แต่ต่อไปนี้จะทำแล้วจะทำตามคุณหมอสั่งละไม่งั้นเดี๋ยวไม่สวยขึ้นมา แต่แต่ว่าพาฉันไปตัดแว่นก่อนสิหมอบอกเป็นสายตาสั้นนะ
ไม่มีงบ งบหมด
อ๋อนะ
ไปขอผู้ชายที่แกส่อง
นะ
ส่องจนตาเสียไปขอตังค์ผู้ชายนู่น
อย่ามางั้น ไปพาฉันไปตัดแว่นก่อน
ไม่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 ตัด
เดี๋ยวฉันจะเห็นของเธอเป็นจอแบนนะ
ไป ไปเลย เดี๋ยวนี้เลย
โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต เชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมการตรวจสุขภาพประจำปี เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้มีการเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมการตรวจสุขภาพทั่วไป และการตรวจสุขภาพประจำปี โดยการตรวจสุขภาพมีความสำคัญและมีประโยชน์ ทำให้ทราบภาวะสุขภาพของตนเองว่าสมบูรณ์เพียงใด มีสิ่งใดผิดปกติ จะได้รีบแก้ไขและป้องกันความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้แล้ว การตรวจสุขภาพเป็นประจำยังช่วยให้เราสามารถป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ทำให้เราทราบความผิดปกติตั้งแต่ระยะเริ่มแรก และช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากบางโรค การตรวจสุขภาพมิได้ทำให้เราเสียเวลาอย่างที่เข้าใจ ในทางตรงกันข้าม กลับมาช่วยรักษาเวลาของผู้ที่เข้ารับการตรวจสุขภาพอีกด้วย เพราะการพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะเริ่มแรกย่อมรักษาให้หายได้ง่าย และเร็วกว่า และไม่มีคำว่าสายเกินแก้ เพราะเหตุนี้ทางโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงเชิญชวนทุกท่านให้เข้าร่วมการตรวจสุขภาพประจำปี โดยศูนย์ตรวจสุขภาพประจำโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า แปด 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 ต่อ หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ในเวลาทำการในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ชื่อนางสาวจรินทิพย์ แกนารานะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการค่ะ ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลอบจภูเก็ตค่ะ อ่าวัตถุประสงค์นะคะในการตรวจสุขภาพนะคะก็คือเพื่อเช็คดูภาวะสุขภาพของเรานะคะว่าอ่า สุขภาพของเราปกติดีไหมมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมหรือว่ามีภาวะเสี่ยงต่างๆไหมที่จะอ่าต้องดำเนินการรักษาหรือว่าเพื่อเป็นแนวทางในการปรับพฤติกรรมอะค่ะปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายการรับประทานอาหารค่ะ ปัจจุบันนะคะก็คือมีโรคที่ถือว่าเป็นภัยเงียบนะคะที่อ่าตรวจพบได้บ่อยมากนะคะในศูนย์ตรวจสุขภาพก็คือจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคไขมัน ในเส้นเลือดอะค่ะก็คือเมื่อตรวจสุขภาพนะคะมันก็จะอ่ารู้ว่าอ่าระดับไขมันในร่างกายของเราอะค่ะอยู่ในระดับไหนอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็คือจะเจอได้บ่อยมากค่ะแล้วก็อาจจะเจอโรคเบาหวานโรคเกาต์ค่ะก็จำพวกโรคไม่ติดต่อต่างๆอะค่ะ ก็เจอได้บ่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัชชาอิ่มบางทองนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลอบจภูเก็ตค่ะ สำหรับโปรแกรมตรวจสุขภาพนะคะ จะแบ่งเป็นตามช่วงอายุค่ะ จะมีตั้งแต่ช่วงอายุ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี กลุ่มช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี และโปรแกรมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นโปรแกรม สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ที่จะมีสารบ่งชี้มะเร็งเพิ่มขึ้นเข้ามานะคะ สำหรับกลุ่มช่วงอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นกลุ่มช่วงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จะมีในส่วนของรายละเอียดของสารบ่งชี้มะเร็งต่างๆเพิ่มเข้ามานะคะ แบ่งเป็นผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ในส่วนของกลุ่มข้าราชการค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะคะ สำหรับอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไป และกลุ่มที่สอง สำหรับโปรแกรมอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ จะมีโปรโมชั่นสำหรับตรวจสุขภาพคู่รักนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เป็นการเตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์ของคู่รักนะคะ มีโปรแกรมตรวจสำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะคะ สำหรับผู้ชายจะมีราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับวันเปิดทำการนะคะ เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ